สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์จ้ะ จิพาออกไปเล่นหิมะข้างนอกใส่เสื้อผ้านี่จ้ะของพี่น้องหลายคนถามมาแล้วคอมเมนต์มาเนาะจ้ะว่า เป็นยังไงแบบไหนทำไมอยู่ได้มันหนาวแท้วันนี้ย่าดาวก็จิมาสาธิตแล้วก็จิพาไปเล่นหิมะจังนิดจ้ะ เล่นอยู่บ้านนี่แหละมาดูกันจ้ะย่าใส่อะไรดึงนะจ้ะเนาะ วัน นี่จ้ะ เสื้อผ้าก็ใส่ซ้อนนึงแล้วนี่เนี่ยกางเกงก็ กันหิมะจ้ะพี่น้องจับมือที่เป็นไหมจ้ะนี่ถุงเท้านี่กางเกงอีกชั้นหนึ่งจ้ะทางในอีกชั้นหนึ่งนี่อีกชั้นสองอีกชั้นสามจ้ะนี่ถุงเท้า เท้ากันหนาว นี่ก็ชุดกันหิมะจ้ะ นี่ก็รองเท้า สาธิตให้ครั้งเดียวเนาะจ้ะนี่รองเท้า เล่นอยู่บ้าน ไม่ต้องใส่ไอ้ตะปูใส่กันลื่นหรอกจ้ะอย่างนี้อยู่บ้านเองไม่ได้ไปไหนกันใส่ที่แกเล่นอยู่บ้าน ข้างบ้าน จ้ะ นักอึ้งนี่เด็ก พี่น้องเอ้ยเห็นไหมจ้ะ ไปไหนละไหมก็ลำบากนี่แหละจ้ะ ไม่ใช่ง่ายๆยังอยู่บ้านเองใส่เสื้อผ้าหนาวแค่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็วิ่งไปไหน นี่ดูจ้ะ โอ้ย จะประมาณนี้นะจ้ะเนาะ ไปดูเสื้อจ้ะนี่อยากใส่นี่ซ้อนที่สองของยาซ้อนในข้างนึงแล้วก็ผ้าพันคอกันอุ่นให้อุ่นไว้ ดูหมวกยาด้วยจ้ะ ใส่ทั้งด้านหน้าด้านหลังปากปัง นี่จ้ะเสื้อกันหนาวกันหนาวโดยเฉพาะเลย ใส่แบบ หนาปึ๊ก วิ่งแล้วคนตัวก็จิ้วเลี้ยวยิ่งนะ นี่จ้ะ อาจจะไม่ได้เห็นหมดดอกเด้อ ห้องเอ ทางเข้าออกบ้านมันก็จะแคบไปหน่อยนะจ๊ะเนาะกลางเงี้ยมันเป็นก็เรียกทางเดินขึ้นลง ถอดรองเท้าใส่เสื้อผ้านี่ นี่จ้ะ ซิปก็หนาปึ๊กกว่าจะได้ตัวพี่น้องเอ้ย จ้ะ ใส่ไม่ได้ แล้วสิ่งที่สำคัญอุ้ย หนาอะไรนี่ถุงมือจ้ะวันนี้เอาถุงมือบางๆพอได้จับคอจับกล้องได้ ถุงมือหนาก็จับกล้องไม่ได้จ้ะ ไป ออกไปข้างนอกกันจ้ะมามามาพี่น้องที่นี่มาเล่นกันจ้ะที่นี่มา ถอดแว่นไว้สักก้อนจ้ะเดี๋ยว ยี่นั่นอีก แว่นไว้สักก้อนพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องนี่คือบรรยากาศข้างนอกจ้ะที่นี่ คุณปู่ตักหิมะแล้วย่ามาไม่ทัน นี่ก็ที่ประมาณนี้จ้ะดูบรรยากาศของวันนี้เนาะจ้ะเนาะ ดูบรรยากาศของวันนี้จ้ะโอ้ยถุงมือกระตับเขาไม่ถนัดพี่น้องเอ้ย นี่ด้วยจ้ะที่ประมาณนี้แหละ ใส่ถุงมือมันก็จับอะไรมันก็ไม่ค่อยถนัดจ้ะ เคย ถ้าเล่นของมันโอเคอยู่แต่เราต้องจับกล้องจับอะไร เมื่อคืนนี่ หิมะลมแรงลมก็แรงตุ่มตุ่มหิมะกันนักๆเนี่ยกินลูกโกยเมื่อวานในวันนี้คุณปู่มาทำอีกกันนี่ เพราะว่าเราก็แปลกดีฟ้าร้องวันนี้แม่ไม่เคยได้ยินฟ้าร้องพี่น้องนี่จ้ะ ดูตอนนั่นเนาะ มาพี่น้องมาก่อภาษาไอ้ก่อหิมะกันแล้ว รถเมล์ก็วิ่งไปมาอยู่นี่แหละ มีแต่หิมะน่ะ โอ้ยหิมะเข้าแขนเสือได้ นี่แหละพี่น้อง ลมมาแล้วลมมาแล้ว หนาวพี่น้อง หนาวจ้ะ ครับลูกชายลายย่าดามมาแล้วครับสวัสดีครับด้วยลูก
แม่ทำคลิปเหรอ
ครับผม น้องไปไหนมาลูก
โรงเรียน เพิ่งกลับมา
เพิ่งกลับมา เรนโดเลิกเรียนมาแล้วจ้ะพี่น้อง เรียนมาแล้วจ้าเรนโด ขึ้นบ้านแหละพ่อปู่มาตักทางเดินให้วันนี้ไม่วานพ่อก็ตัก บายบายไปแล้ว นี่ที่ประมาณนี้แหละจ้ะหิมะ เอ๊ะมีแต่หิมะพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ มาเด้อมาเด้อ มาพี่น้อง เดินเดินไม่คืน เดินไม่ได้ นี่เด็กพี่น้องชีวิต ต่างประเทศต่างแดนน่ะ ใช้ชีวิตกันแบบนี้แหละจ้ะ แต่ว่าเล่นหิมะนี่คนเฒ่าเขาก็มาเดินเล่นเฉยๆ มีแต่ย่าดาวนะบ้า เมื่อก่อนก็เล่นเด้งไม่เล่นเด้งเลยจ้ะ แต่ตอนนี้ที่เล่นนี่ คืออะไรวะนี่ เพราะมันเครียดจากอยากกลับเมืองไทยนานี่พวกทุกปีปะนี่อยู่เมืองไทยจ้ะ อาจจะได้ใกล้จะได้กลับไปอยู่ที่2 เดือนเกือบ3 เดือน ช่วงปลายปีเว้นปี แต่ปกติปีนี้ก็ต้องอยู่เมืองไทยจ้ะตอนนี้ แต่ไม่ได้ไป ก็เลยเครียด ก็เลย มาหาเล่นหิมะพ้องหายเหงาไม่ได้ทำอะไรเนาะ โอ้ชีวิตเนี่ย นี่คือบรรยากาศ โอ้โหก้อนเมฆทางโรงพยาบาลเนี่ย ก้อนเมฆหิมะไหลลื่นๆๆมาเลยจ้ะ ลื่นนักนะนี่ไม่ใช่ไม่ลื่นพี่น้อง ไหลลื่นๆเลยก้อนเมฆ นี่จ้ะ โอ้ มาทางนี้ นี่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ ฟ้าแดงล่าขีตะวัน ไหลลื่นๆๆๆคือกันพี่น้อง จ้ะ <laughs> หนาวคักหนาวแน่ ถุงมือข้างนี้ใส่ไม่ได้เพราะว่าต้องนั่น โทรศัพท์ เออ จ้ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ ดูรอบๆตัวย่าดาวจ้ะ ค่อยๆดูก็โอ้ยเนาะ ไม่เซลฟี่ก็ไม่ถนัดจ้ะ มันใช้ไม่เป็นลูกได้ของขวัญจากลูก จ้ะโอ้โหฟาดไง <laughs> ฟ้าแดงหล่าเลยทั้งดำทั้งแดง ลื่นคักลื่นแน่เนี่ยพี่น้อง ดูหิมะเลยจ้ะ นี่ ย่าจะให้ดูใกล้ๆ ไกลๆ ที่ประมาณนี้จ้ะ ตักมา พี่น้อง ใส่น้ำแดงจักถ้วยไหม ใครจะกินน้ำแดงกินอะไร สั่งมาได้ <laughs> จ้ะ เต็มไปเลย ดูสาค่ะ ดูสาใกล้ๆ ดูพี่น้อง จ้ะ บ้านเองก็น้ำแข็งใสเนาะ ใส่น้ำแดง ใส่น้ำส้ม ใส่น้ำเฮลซ์บลูบอย ใส่นมสด นมข้น <laughs> ชีวิตต่างประเทศพี่น้องเอ้ย นี่แหละก็จิประมาณนี้แหละจ้ะ วันนี้คือจิไม่ได้สไลเดอร์ให้ดูดอก ลื่น ให้ดูเท้ากันเนาะจ้ะเนาะ ลื่น เดินดูเท้าย่าด้วยจ้ะ ลื่นไม่ลื่น <laughs> จ้ะ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดแหละ รถตักหิมะพร้อม รถเกตถนนพร้อม จ้ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ทางป้ายรถเมล์ รีบ อันนี้ลมมันเป่าลมไม่หมดพี่น้อง ไม่ขึ้นมันพายุมันแรงตั้งพายุหิมะลมแล้วก็ฟ้าร้อง ฟ้าอยู่ดีอยู่ตี 4 ร้องวูม เหมือนเราลากโต๊ะนานๆ เลยแหละ ยาวเฟียด ไว้แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ย่าดาวหนาวแล้ว มันคือจิไม่ได้สไลเดอร์ลงมานะจ้ะ มันหิมะมันยังหลาย แต่ว่าข้างบนน่ะมันไม่สะดวก ไม่ว่านก็มาเล่นแล้วหิมะ เดี๋ยวอันนี้ไว้มาเล่นวันหลังเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ